ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณกับเลขความฝันของ FC คนเลยนะคะ FC คนเลยนี่จะบ่ให้เลขหลายโตนะคะ แต่ละงวดให้หางเดียวนะคะ บางงวดกับเขาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้เป็นแบบนี้ให้มี4มี9มี1สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ เลขออก90บนนะคะ เพิ่นให้หางเดียวคือ97 79นะคะ เลขออก90นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะข้างบนหางเดียวแล้วก็เลขความฝันนะคะ เลขความฝันก็จะมี2คู่นะคะ กับฝันบ่หลายเลขก็บ่หลายนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC คนเลย งวดวันที่1มิถุนายน2567นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าแม่
เป็นจังไดแม่โทรมารบกวนบ่
บ่ค่ะ
แนวทางงวดนี้เป็นความฝันหรือเลขสูตร
เทิงเลขอันสูตรเทิงเลขฝันจ้ะ
เอาสูตรก้อนแล้วตอนท้ายๆคลิปจังเว้าเลขฝันจ้า
จ้ะ เอาเลยบ่แม่
โอเค แม่พร้อมแล้ว
จ้ะอันได้สอง
2
ได้เจ็ด
7
ได้เก้าค่ะ
ได้9
ค่ะ
เป็นเลขติดบนล่างมันบ่
แม่นค่ะ
มี2มี7มี9เน้นตัวใด
เก้าค่ะ
เลขเก่ามาคือเก่าบ่
เก้ามาคือเก้า
เก่าบ่ไปไสเลย
มักเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าแม่แม่
ถ้าจับคู่นี้79
มันคือดังคักเนี่ย
97คือเก่ามันบ่
ค่ะ
79 97แล้วเลขฝันเลขสูตรมีซ้ำนี่แม่นบ่
ค่ะ
แล้วเลขฝันฝันจังใดเว้าให้ FC ฟังนำแหน่ตอนนี้แม่ตั้งกล้องแล้ว
ฝันว่าอัน เห็นปู่อยู่เฮียนนี่แหละค่ะ ที่ผู้คนที่เสียไปแล้วไหมคะแม่
ค่ะ เพิ่นมาหยัง
เพิ่นก็ ย่างไปย่างมานำรอบ้านนี่ล่ะฝันเห็นเพิ่นธรรมดาเนี่ยแต่เพิ่นก็บ่ได้ปากได้เว้าอีหยัง
ค่ะ
แต่หันหลังใส่
ถ้าฝันเห็นเพิ่นยามใดเลขมันมักจะออกตัวใด
ไม่90ก็9779นี่แหละค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขเฮาแม่นบ่
ไม่ค่ะ บ่ได้บอกเลย อัน แต่ว่าอัน ฝันเห็นเพิ่นยามใดนี่ มันบ่ออก9009กับ9779
ก็เลยจะบอกว่าเลขความฝันให้ลงเป็น9009กับ7997แม่นบ่
จ้ะ
900 90เอ้าเป็นหยังสิบ่ออกเก้าสิบ่ออก09ตินี่เขียนบัดใดก็เขียนแต่09 09
<laughs> จักแล้ว สัญจรเนาะ
แม่นเลขออกอยู่ชัยนาทสิเป็นจั่งใดน้อ
ค่ะ
เลขดังเลขอั้นก็หลายหลาย
เพราะว่ามาตั้งแต่ต่องวดแม่จ้ะแม่อัน9779แม่
คือ9009ก็บ่มักหลายแม่นบ่เพราะว่ามันเป็นเลขเพิ่งออก ก็เลยมัก 7997แม่นบ่
แม่นค่ะ จ้ะ ที่ซื้อได้บูบูดังคัก
ก็บ่แน่ ถ้าซื้อ ช่วงนี้อาจจะได้มื้อเลขออกอาจจะซื้อบ่ได้
แต่ว่า ได้ลอตเตอรี่ไว้4ใบ5ใบนี่ล่ะ79
ซื้อลอตเตอรี่ไว้5ใบมีแต่79แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
หรือว่าซื้อโตกลับนำ
บ่ได้ซื้อตัวกลับจ้ะแม่ ซื้อแต่79 5ใบเลย
โอ้สรุปว่าเน้นนี่เน้น79เลยแม่นบ่
แม่นค่ะเพราะว่ามันนั่นเลขสูตรน่ะมันมาของเก่ามันมักจะ ได้79แม่
ค่ะเน้นก็เน้น79ถ้าฟันนี่ฟัน79เลยแม่นบ่คือตรงกันก็เลขตรงกันก็เลขฝัน
แม่น จ้ะ
เลขฝันฝันเห็นปู่ฝันเห็นปู่ยามใดบ่ออก90ก็ออก
จ้ะ
79 7997หรือ 9009ก็มาตรงกันกับเลขสูตรเลขสูตรนี่ก็คือให้หางเดียวคือ7997ก็เน้น 79คือเก่า
จ้ะ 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 จ้ะ
จะมีคลิปนี้
เลขสูตรนี้
ค่ะ
จ้ะเลขสูตรนี้ไอ้ บางครั้งมันก็มาทั้ง3ตัวบางครั้งก็มา2ตัวจังซี่แม่
ก็บ่แน่
แล้วแต่จังหวะเฮามักว่าเฮาสิจับใส่ตัวใดตัวใดแม่
เอา อย่าบอกเด้อว่าเป็น279เลข3ตัว
มันตรงกับเรืออันนั้นบ่แม่นบอก เรืออะไรนะ7792
ก็มีส่วนคือกัน
แต่หนูมัก79
เอา บ่มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะคลิปเดียวเลยเด้อเนาะ
จ้าบ่มีโค้งสุดท้ายดอกจ้ะ
อาจจะคลิปเดียวเลยเพราะว่าอีกบ่กี่มื้อเลขก็ออกแล้วเอาให้ FC โชคดีนำเด้อ
จ้า จ้า
ให้คนเลยโชคดีนะคะให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เด้องวดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับ FC คนเลยนะคะ เพิ่นก็ให้แนวทางแต่ละงวดนี่ให้บ่หลายโตนะคะ ให้น้อยๆนะคะ แนวทางของเพิ่นเข้าเป็นเข้าหลุดเป็นหลุดนะคะหลุดก็คือหลุดเข้าก็คือเข้านะคะ เพิ่นจะบ่ให้หลายโตสำหรับคนทุนน้อยนี่เหมาะสมนะคะนนทิยาว่าแนวทางของเพิ่นบ่หลายโตแล้วเพิ่นก็ถ้าฝันก็บ่ได้ฝันยาวฝันน้อยๆนะคะ แต่ว่าสำหรับคนทุนน้อยห้ามพลาดนะคะ แต่ว่างวดนี้นะงวดนี้อาจจะมีเก้าติดนะคะ หลายๆอาจารย์ให้มากกับมีแตะเก้านะคะก็มีส่วนคือกันนะคะ เลขทุกตัวสามารถเข้าได้หลุดได้นะคะ แต่ว่าเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะบ่มีผู้ใดรู้นะคะ ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะนนทิยาก็ทายทำให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางของ FC คนเลยนะคะ งวดวันที่1เมษา1มิถุนายน 2567 นะคะเพิ่นก็ให้เลขติดนะคะ เลขติดบนล่างนะคะ เพิ่นให้มี2มี7มี9เน้นเลข9นะคะ จับคู่ให้กับ7 9 9 7หางเดียวนะคะ ตัวตรงแล้วก็ตัวกลับเพิ่นก็เน้น79สำหรับความฝันนะคะ เพิ่นฝันเห็นปู่เพิ่นบอกว่าถ้าฝันแบบนี้ลักษณะนี้เลขบ่ออก0990ก็คือออก7997นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางคนเลยนะคะ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ